ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาทอดปลาแห้งปลาตะเพียนนะครับ ที่เราตากแห้งแล้วนะครับ ทอดให้ปลากรอบอร่อยนะครับ กินได้ทั้งตัวเลยนะครับ ได้โปรตีนและแคลเซียมทอดกันง่าย ๆเลยนะครับเราก็ไปตั้งกระทะนะครับ ให้น้ำมันร้อนแล้วเราก็นำปลาลงไปนะครับ น้ำมันเริ่มร้อนนะครับ เราก็จะนำปลานะครับ ลงไปในกระทะนะครับ ทอด ครับนำปลาลงไปทอดนะครับ พอปลา เริ่มสุกหนึ่งด้านแล้วนะครับ สีเหลืองเราก็จะกลับนะครับ ทอดง่ายๆนะครับผม ทอดไฟ กลางๆนะครับ ไม่ต้องไปไฟแรงนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวปลามันจะมีสีเข้มนะครับ ไปถึงไหม้ก่อนนะครับ เมื่อเราทอดครับเหลืองนะครับ สุกแล้วนะครับ เราก็จะนำ อีกด้านหนึ่งนะครับ ลงไปทอดแบบนี้เนาะกลับด้านนะครับ เหลืองเท่ากันแล้วนะครับ ทั่วตัวนะ เราก็จะนำปลานะครับ ขึ้นจากกระทะไปพักไว้นะครับผม พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีการทอดปลาตะเพียนแห้งนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จัดจานเสิร์ฟนะครับผมทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยร้อนๆนะครับผมนี่คือเป็นปลาตะเพียนนะครับ ทอดง่ายๆนะครับ แบบนี้เราได้โปรตีนแล้วก็ได้แคลเซียมนะครับผม จากเนื้อปลานะครับ ทานได้เลยนะครับท่านผู้ชม เราจะมีสูตรวิธีการทำนะครับ ปลาตะเพียนตากแห้งนะครับทำกินทำขายกับจ๊ะเอ๋ชาแนลด้วยนะครับ เข้าไปรับชมวิธีการทำปลาตะเพียนตากแห้งนะครับ ถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆนะครับ แล้วก็นำปลาตะเพียนเนี่ยมาแปรรูปได้หลากหลายเมนูนะครับทำน้ำพริกนรกนะครับทำป่นปลาตะเพียนตากแห้งทำลาบปลาตะเพียนอะไรเงี้ยเนาะทำซุปมะเขือใส่ปลาตะเพียนนะครับ หลากหลายเมนูเลยนะครับ เข้าไปรับชมได้นะครับผมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่กับจ๊ะเอ๋ชาแนลทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านกับ YouTube จ๊ะเอ๋ชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ